สวัสดีครับ มีใครอยากจะได้สินสินค้าฟรีมูลค่า ห้าร้อย บาทไหมครับ ถ้าอยากได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ โหลดแอป Droprich ตัวนี้นะครับ เป็นแอปน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับ เขาก็จะเป็นแอปประเภทเดียวกับ Lazada Shopee โหลดได้ใน Play Store นะครับแอป Droprich นะครับ โหลดได้ใน Play Store เรื่องความปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามาจาก Play Store ไม่มีไม่มีว่าจะมีปัญหาเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับ แต่เขาต้องการแนะนำตัวด้วยการที่ว่าถ้าเราเปิดใจโหลดแอปเขาเข้ามาไว้ในโทรศัพท์ เขาก็มีใจให้เราได้สินค้าฟรีมูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ แต่หลังจากเราโหลดมาแล้วเราจะใช้บริการเขาไม่ใช้บริการเขา เขาไม่บังคับเรานะครับ แต่เขาต้องการแนะนำตัวด้วยกันใครเปิดใจโหลดแอปของเขามาไว้ในโทรศัพท์ เขาก็มีใจที่จะให้เช่นเดียวกันครับ แอปอื่นๆที่ผมโหลดมาไว้ซื้อสินค้าเนี่ย ผมไม่ได้ของฟรีนะครับ แต่แอปนี้เขาได้ของฟรี ผมได้มาแล้ว ผมก็เลยมาบอก ส่วนทุกคนส่วนใครจะสนใจไม่สนใจใครจะโหลดไม่โหลดไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่เอาข่าวดีบอกแค่นี้นะครับผมนะครับ